สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ katzuni นะครับแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะแบตเตอรี่ของ katzuni เนี่ยจะมีทั้งหมด2 type นะฮะหลักๆนะครับ ก็คือเป็นตัว 7 แอมป์นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น 5 แอมป์นะครับ ซึ่ง 5 แอมป์เนี่ยส่วนใหญ่จะไปใช้กับพวกเวฟนะครับ พวกเวฟสกูปปี้ไออะไรพวกนี้ที่เป็นตัวไซส์เล็กนะครับ ส่วนตัว 7 แอมป์เนี่ยครับจะเป็นแบบรถขึ้นเป็น 150 ซีซีขึ้นไปส่วนใหญ่นะครับ อย่างพวก NMAX Aerox อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเป็นตัว 7 แอมป์นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกันให้ดูเลย แล้วก็มาเทียบงานนะฮะกับว่าในส่วนของการใช้งานเนี่ยเป็นงานใช้งานเทียบเท่าได้กับแบตเตอรี่ของตัวแท้ของที่ติดมากับเครื่องหรือเปล่านะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ที่เราใช้นะเราใช้ไขควงเพียงอันเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับเป็นรถ Aerox 155 cc นะครับตัวนี้จะมีตัวเกณฑ์บอกนะครับว่าแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับไฟวิ่ง 12 โวลต์หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้งานอยู่มันก็ 12 โวลต์อยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการ test เปลี่ยนให้ดูนะครับ ซึ่งปกตินะครับอายุการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 2 ปีนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเพิ่งใช้มาปีเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูนะครับว่ายังไง เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับแกะออกมาก็นี่รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เก็บงานมาได้ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มีแบตนะครับ มีรับประกันด้วยนะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดท้ายเบาะนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันจะมีตัวนี้ครอบอยู่นะครับของ Aerox ก็ให้เราถอนน็อตออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ตรงนี้ระวังนะครับ อันนี้ข้อควรระวังคือต้องปิดกุญแจนะครับ ปิดกุญแจให้เรียบร้อยนะ ดึงกุญแจออกมาด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกระแสไฟมันวิ่งอยู่แล้วเราไปดึงออกมาเนี่ยจะทำให้เกิดการช็อตได้นะครับ อันนี้ก็ทำการถอดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยกเจ้าตัวแบตตัวเก่าออกมานะครับ นี่นะครับ นี่ผมเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ แบตตัวนี้ความจุจะมากกว่าตัวเดิมนะครับ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะอยู่ที่ 6.3 แอมป์นะครับ ตัวนี้ขยับขึ้นมาเป็น 7 แอมป์นะครับ แต่ว่าก็ยังเป็น 12 โวลต์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมใส่แบตใหม่เข้าไปนะครับ พอดีเป๊ะนะครับ นี่ใส่ได้นะครับ Aerox แล้วก็มันจะมีถุงน็อตมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เอาน็อตมาใส่ข้างในนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่นะครับ ใส่น็อตเข้าไปแบบนี้นะครับหมุนมันขึ้นมานะครับ ให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test กันก่อนนะครับ ว่าติดหรือเปล่านะครับ เปิดได้เลยปึ๊บนี่นะครับ แบตขึ้นมา 12.5 นะครับ ไฟโวลต์วิ่งพอดีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดนี่นะครับ ตัวโวลต์ดันไฟเกิน 12 โวลต์อันนี้คือได้มาตรฐานนะครับ ถ้าไม่ถึง 12 เนี่ยก็คือมีปัญหานะครับตัวแบตนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้นะครับสำหรับใครใช้ Aerox NMAX นะครับ สามารถซื้อแบตตัวนี้ไปใส่ได้ ก็ประกอบกับอะไรให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ test นะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันเลยนะครับ ว่าเจ้าตัวแบตเนี่ยจะคุณภาพดีเหมือนกับที่เขียนลงมาในใบสเปคหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทรถนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขี่วนรอบนะครับผมก็ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับไป ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงท้ายคลิปนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ใช้งานรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับว่าจะใช้แบตตัวไหนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามีทีมงานแนะนำนะครับเราต้องการสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ SHOPEE หรือ LAZADA นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวมาอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ